สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะครับผมพบกับครูบาสนะในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับผม ในเทอมที่2นี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ การปฏิบัติตนนะครับตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการนะครับเรื่องสุขอนามัยต่างๆนะครับเรื่อง การใช้ชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตในแต่ละช่วงวันช่วงเวลาต่างๆมากมายเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมไป การปฏิบัติตนนะครับผมสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ10ประการนะข้างหลังครูก็มีนะครับนี่10ประการ นะ จุดประสงค์ข้ามมันไปนะครับ มันมีกิจกรรมให้เราทำด้วยนะครับนักเรียนรู้สึกเจ็บป่วยหรือไม่สบายหรือเปล่าช่วงนี้มีไหมครูมีนะครับผม ใช่ตึ๊ด นักเรียนรับประทานอาหารไม่ครบ3มื้อต่อ1วันใช่หรือไม่ ของครูไม่ใช่นะครับครูกิน5มื้อเลยครูกินเลย นักเรียนรู้สึกไม่สนุกเมื่อเล่นกับเพื่อนใช่ไหม ไม่ใช่ปึ๊บไป นักเรียนไม่อยากมาโรงเรียน ตามความคิดกูนะใช่ ต่อไปก่อน นักเรียนไม่ชอบรักษาความสะอาดในร่างกายของตนเอง ไม่ใช่แล้วกันกลางๆไป นะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับผม เด็กทั้งสองคนนี้นะครับในรูปนะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายเนี่ยโอ้โหสกปรกมอมแมมเลย ไปเล่นอะไรมาเปื้อนก็ไม่รู้ส่วนผู้หญิงเนี่ยโอ้โหร่างกายสะอาดยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับ เห็นไหม ทีนี้เรามาพูดถึงสุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการนะครับก็คือข้อควรปฏิบัตินะครับอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับทั้งจิตใจแล้วก็สังคมนะครับมีทั้งหมด10ข้อด้วยกัน อันนี้มันเป็นเพลงนะครับ เดี๋ยวครูเปิดตอน มาเรียนแล้วกันเนาะ นะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่1นะครับก็คือการชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะครับผมการอาบน้ำนะ ข้อ2ก็คือการแปรงฟันนะครับฟันเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเมื่อเราได้เรียนไปมีหน้าที่ทำอะไรคะ ฟันนะครับมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะครับผมเพราะฉะนั้นในการรับประทานอาหารไป1ครั้งเนี่ย เศษอาหารก็จะไปติดตามซอกฟันนะครับหรือตามไรฟันของเรา ทำให้สกปรกหรือเกิดกลิ่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแปรงฟัน ทุกวันอย่างน้อยวันละกี่ครั้ง แต่2ครั้งนะครับ ต่อมานะครับผมก็ ล้างมือนะครับล้างมือ นะยิ่งช่วงนี้สำคัญนะครับล้างมือเดี๋ยวครูหาเจลแป๊บนึง เจลแอลกอฮอล์ นี่นะครับ ปึ๊บนะครับ ที่สำคัญนะครับช่วงนี้ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับผมเนื่องจากมี โรคนะอย่างที่นักเรียนรู้นะครับโควิด -19 เนาะล้างมือนะครับการล้างมือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับผม เชื่อครูนะครับล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับเห็นไหมเข้าเซเว่นก็มีเจลล้างมือนะครับผม ไม่ว่าจะไปไหนก็มีเจลล้างมือหมดเลยนะครับ4ก็คือรับประทานอาหารนะครับรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะนะครับอาหารที่เราทานไปจะมีด้วยกันกี่หมู่ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย1 2 3 4และ5หมู่ เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยมีด้วยกัน5หมู่ โปรตีนคาร์โบไฮเดรต แร่ธาตุวิตามินไขมัน5หมู่ นะครับผม5ก็คือไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมานะครับผม6ก็คือ มีความ รักความเข้าใจในครอบครัว นะครับ7นะครับผมมีความระมัดระวังในการทำกิจกรรมต่างๆ8คือออกกำลังกาย9ก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีอารมณ์สุนทรีอารมณ์ดี10ก็คือ ปลูกต้นไม้นะครับผมใช้กิจกรรมยามว่างให้เกิดประโยชน์นะจ๊ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดู ในเพลงมันสักหน่อยนะครับว่า มีอะไรบ้าง1ก็คือนั้นแสนง่ายเลยดูแลร่างกายของใช้ให้สะอาดเห็นไหม2ก็คืออยากให้ฟันแข็งแรงต้องหมั่นแปรงฟันทุกวันนะครับ3ล้างมือเสียก่อนก่อนรับประทานอาหารหรือหลังขับถ่าย4ทานอาหารสุกไม่ทานอาหารรสจัดและมีอันตราย5นะครับไม่เล่นการพนันใช้สารเสพติด6มีครอบครัวที่อบอุ่นสร้างความสัมพันธ์7ป้องกันอุบัติภัยโดยการไม่ประมาท8ตรวจสุขภาพและออกกำลังกาย9นั้นอยู่ที่ใจทำให้จิตใจแจ่มใสทุกๆวัน10มีสำนึกที่ดีมีต่อส่วนรวมมาร่วมกันสร้างสรรค์นะครับ เห็นไหม ภาพนี้ก็แสดงถึงนะครับ ทั้ง10ประการที่เรา ได้กล่าวมานะนักเรียนเคยปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการ ข้อใดบ้าง อย่างเช่นข้อ1เนี่ยเราทำกันทุกวันอยู่แล้ว2ก็เหมือนกันนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10ครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำทุกข้อนะครับแต่มีบางคนนะไม่ชอบอาบน้ำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้อง ทำความสะอาดร่างกายโดยการอาบน้ำและต้องอาบอย่างถูกวิธี ตัวเหม็นนะ ต้องอาบนะครับเช้าเย็นเนี่ย ต่อมาหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อใดบ้างที่นักเรียนไม่เคยปฏิบัติหรือไม่ค่อยได้ปฏิบัติ มีไหม ลองคิดเอา นะลองคิดดูนะ ครูมีกิจกรรมให้ทำนะครับเป็นใบงานที่แจกไปให้นักเรียนเนี่ยสำรวจการปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพที่ดีและตอบคำถาม เห็นไหม ปึ๊บซูมก่อน ให้นักเรียนสำรวจการปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพที่ดีนะครับ อาบน้ำวันละ2ครั้งและสวมเสื้อผ้าที่สะอาดทำเป็นประจำไหมถ้าทำเป็นประจำขีดถูกครับปึ๊บ ขีดถูก นี่เห็นไหม ขีดถูกไปตรงช่องนี้นะครับแปรงฟันหลังตื่นและก่อนนอนทำเป็นประจำไหมขีดถูกปึ๊บไปนะครับ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทำเป็นประจำไหมถ้าทำเป็นประจำ ติ๊กถูกไปนะครับแต่ถ้าทำเป็นบางครั้งก็ติ๊กช่องกลาง ถ้าไม่เคยทำเลยนะติ๊กช่องริมปึ๊บแค่นั้นเอง นะครับนี่มันมีทั้งหมด10ข้อนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นคำถามนักเรียนมีการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติอยู่ในระดับใดนะครับก็คือรวมคะแนนนะครับรวมคะแนนถ้านักเรียนได้15ถึง20คะแนนเนี่ยอยู่ในระดับดีถ้านักเรียนได้7ถึง13อยู่ในระดับพอใช้ถ้านักเรียนได้0ถึง6อยู่ในระดับควรปรับปรุง มันจะมีคะแนนนะครับติ๊กมาสมมติติ๊กช่องที่ทำเป็นประจำก็ได้2คะแนนนะครับ2คะแนน2คะแนน10ข้อถ้าทำเป็นประจำเลยก็ได้20คะแนนเต็มนะครับแต่ถ้าทำเป็นบางครั้งก็1คะแนน ลองคำนวณดูหรือให้ผู้ปกครองช่วยคำนวณด้วยก็ได้นะครับเห็นไหม คำถามข้อที่2นักเรียนคิดว่าตนเองควรปรับปรุงการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อใดบ้าง เลือกข้อที่นักเรียนคิดว่า มันเป็น ข้อที่ทำได้ยากอย่างเช่นการกินอาหารรสจัดอะไรประมาณนี้อาจจะทำได้ยากควรปรับปรุงอย่างไรนะครับนักเรียนก็ลองเขียนดู ปรึกษาผู้ปกครองได้นะครับ ง่ายๆนะไม่ยากนะ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้เป็นใบความรู้นะครับที่ ให้ไปนะครับเป็นใบความรู้ที่ให้ไปนะ โอเคนะครับ สรุปบทเรียนประจำวันนี้ ข้อควรปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัยก็คือสุขบัญญัติแห่งชาติทั้งหมด10ประการ ส่งเสริมร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ จบแล้วนะครับ มีประมาณนี้อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับทำเสร็จถ่ายรูปส่งให้หน่อยนะสวัสดีครับ